สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 20 กรกฎาคมมาอยู่กับเอเวนซ่านะครับเอเวนซ่าทั้งฝูงเลย ทั้ง เยอะที่สุดในประวัติการ ตัวนี้เป็นปี 07 นะฮะ ขาย 139,000 บาท อันนี้ก็ 07 เกียร์ออโต้หมดนะฮะ 139,000 บาท อันนี้เกียร์ธรรมดา เกียร์ธรรมดา 100,000ตัวนี้เป็นปี 08 100,000โอ้ย นี่ปี 2010 มั้ง 2010 2010 เยอะจัดจำไม่ได้ 139,000 บาทเหมือนกัน นะฮะ ตัวนี้ก็ 07 139,000 บาทเหมือนกัน นะฮะ ทั้งหมดนี่ 4 คันนี่130,000หมดเลย 1 2 3 4 139,000นะครับ 139,000อันนี้เป็นปี 2011 นะครับ 179,000 บาทเกียร์ออโต้ ตัวนี้ต้อง170,000นะครับ เพราะว่าสีขาว 1ได้สีขาว 2เกียร์ออโต้ 3ปี 11นะฮะ ปี 11 ภายในครีมนะครับ ตัวนี้ก็ราคาเดียวกันนะครับ 179,000 บาท เพราะว่าเป็นปี โฉมใหม่แล้ว 1โฉมใหม่ 2ตัว E 3เบาะหนัง 4โฉมใหม่ อะไรวะ ปี 13 ปี 13 แต่เป็นเกียร์ธรรมดานะ เป็นเกียร์ธรรมดาเลยราคาเดียวกันได้ แต่โฉมใหม่เดี๋ยวจะไปดูด้านหน้ากัน อันนี้ได้ดูด้านหลังก่อน อันนี้เป็นปี 2012 นะฮะ ตัว S ตัวท็อปเลย ได้สีขาวปี 12 ตัวท็อป 1.5 โอ้ย ไอตัวนี้มันเลื้อยเยอะมากเลยนะ ผมก็เหยียบแม่ ไม่อยากจะเหยียบเลย ป้ายทะเบียนกรุงเทพ 199,000 บาทนะครับ ต้องขายราคานี้เพราะว่าเป็นตัวท็อป นะครับ ก็ไม่แพงนะฮะ ไม่แพง บอกได้เลยไม่แพง เช็คดูได้ อันนี้ ปีอ๋อ นี่อีกคันหนึ่ง139,000 บาทนะฮะ ตัวนี้ก็ขาย 139,000 บาท ตัวนี้ปี 07เกียร์ออโต้นะฮะ <coughs> อันไหนถูกได้เราก็ถูก อันไหนถูกไม่ได้ มันก็ไม่ได้นะฮะ นะครับ อันนี้เป็นปี 07 06 07 ประมาณเนี้ยครับ มาดูด้านหน้ากัน ไปหน้าจะเป็นอย่างนี้เลย หน้าอย่างนี้เลย ตัวนี้ 139,000 บาท แล้วก็139,000 บาทเนี่ยมีอยู่ 4 คันนะครับ มีอยู่ 4 คัน เอ้ยไม่ใช่เด็กมีอยู่ 5 คัน 1 2 3 4 5 เดี๋ยวต้องสลับใหม่ เดี๋ยวต้องเลื่อนสลับจอดใหม่ว่า 139,000 บาท มาอยู่ที่นี่เลย5คันนะฮะ อันนี้เป็นหน้า 139,000 บาท มีทั้งหมด 5 คัน อันนี้ 4 คัน อยู่นู่นคันหนึ่ง นะฮะ อยู่นู่นคันหนึ่ง139,000 บาท สดลดได้นิดหน่อยนะครับ เพราะว่าถูกแล้ว ตัวนี้เป็นปี 2011 นะครับ ที่เราต้องขาย 179,000 บาท เพราะว่า 1 สวย 2 เครื่องเกียร์เงียบหมดนะครับ เงียบหมดได้สีขาวปี 11 ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาราคาเดียวกันนะฮะ 179 ได้โฉมใหม่ได้ปี 13ได้ปี 13 ตัวนี้ 199,000นะฮะ เป็นปี 12 ได้สีขาว ตัวท็อปนะฮะ ตัวท็อปสีขาว ตัวท็อปสีขาว เกียร์ธรรมดานี่ถ้าเกิดใครเกียร์ธรรมดานี่เรามี2คันนะฮะ มี2คัน ถ้าใครขับเกียร์ธรรมดาได้นี่ส่ง7ที่นั่งนี่ส่งลูกส่งหลานนะฮะ ไปต่างจังหวัดไปโรงเรียนไปไหนเที่ยวพัทยาเที่ยวป่า7ที่นั่งได้8คนเบาะพับอย่างนี้เลยนะ เบาะพับได้ขนาดนี้เลย เบาะพับขนาดนี้เลย บอกเลยระวังมิจฉาชีพด้วยนะฮะ นะครับเบาะพับอย่างนี้เลย7ที่นั่ง นะฮะเบาะก็เป็นอย่างนี้เลย หน้า2หลังกลาง3หลัง3ได้สบายๆเด็กตัวเล็กๆนะฮะเก็บสัมภาระได้นะครับ เก็บสัมภาระได้เกียร์ธรรมดานี่ประหยัดมากนะถ้าใครอยากขนของเยอะๆก็ใส่ rack หลังคาเอา ใส่ rack หลังคาเอานะครับ ใส่ rack หลังคาเอาระวังมิจฉาชีพด้วยนะครับเราเยอะมากเอวันซ่าเราเยอะที่สุดใน ประเทศปะล่ะ มีใครมีเต็นท์ไหนเก็บเอวันซ่าได้เหมือนผม พอพวกมานี่จะตกใจเลยว่าเอ้ย ทำไมชอบรุ่นนี้เหรอ ผมบอกเลยว่ารุ่นนี้ยังไงก็ ราคาคงที่ ไอ้139,000นี่บอกได้เลยใช้สัก5 ปี ยังไงราคาก็ไม่ตกนะฮะถ้าซื้อสดไปไม่เสียดอกเบี้ยนี่อีก5 ปีนี่80,000ขายไม่ได้ SUV 7ที่นั่งโตต้านะ 80,000นะอีก5 ปีขายได้ป่ะได้รถ7ที่นั่งโตต้า ถ้าคุณเงินขาดไม่กี่ตังค์